คาซาบลังกาแรงบันดาลใจจากเมืองอันแสนโรแมนติก ในโมร็อกโกตะวันตก ถูกถ่ายทอดเป็นห้องอาหาร All Day Dining การันตีด้วยรางวัล Best Restaurant สองพันสิบสอง จากนิตยสาร Thailand Tatler Magazine Seven Heaven อยากให้คุณได้สัมผัส chicken tagine และเคฟตาเคบับ รสชาติอาหารโมร็อกกันแบบดั้งเดิม เมนูที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาสัมผัสกับโมร็อกโก moment ณคาซาบลังกา ริมชายหาดปราณบุรีครับ ครับ
อันนี้คือคาซาบังกานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอ่าห้องอาหารนะครับที่เราใช้อ่าบริการลูกค้านะครับของเราแล้วก็แขกที่มาจากทางด้านทางด้านนอกนะครับ
ครับ
ในส่วนของความหมายของคาซาบังกาก็คือคาซาบังกาเนี่ยเป็นเมืองท่านะครับเป็นเมืองท่าเมืองหนึ่งของโมร็อกโกนะครับความหมายของคำว่าคาซาบังกาก็คือบ้านสีขาวครับผม
ครับ บ้านสีขาว
ใช่ครับ
ครับ แล้วถ้าคาซาบลังกา at villa maroc ปราณบุรีประเทศไทยล่ะครับ มีอะไรอยู่ที่นี่บ้าง
ของเราก็จะมีในส่วนของอาหารครับที่เรานำเสนอเพราะว่ามีเป็นเป็นกลิ่นอายแล้วก็เป็นรสชาติของโมร็อกโกแท้ๆเลยครับ
ครับ ครับ
ตรงนี้
เสน่ห์ของอาหารโมร็อกโกนี่เป็นยังไงครับ แตกต่างจากอาหารชาติอื่นยังไงบ้างครับ
ก็แตกต่างในส่วนของตัวที่เป็น herb ครับผมก็จะมีในส่วนของตัว
อือฮึ
saffron หรือว่าเครื่องเทศตัวต่างๆซึ่งซึ่งอาจจะไม่มีในในในประเทศอื่นๆหรือว่าชาติอื่นๆแต่ของเราเนี่ยจะมีตรงนี้
ครับ และทราบมาว่าที่คาซาบลังกาแห่งนี้ได้รับรางวัลปีนี้เอง สองพันสิบสอง
ใช่ครับคือเป็นรางวัลจาก Thailand Tatler นะครับคือรางวัล
ครับ
The Best Restaurant ครับผมตรงนี้
ครับ บรรยากาศชายหาดของปราณบุรียามเย็นนี่สวยมากเลยนะครับ
ครับพิเศษสุดจริงๆครับสำหรับวันนี้เย็นนี้เนี่ยเรามีในส่วนตัวบาร์บีคิวนะครับซึ่งมีแค่สัปดาห์ละครั้งเท่านั้นนะครับเราก็จะนำเสนอในส่วนของอาหารทะเลสดๆแล้วก็เป็นอาหารสไตล์โมร็อกโกด้วยนะครับตรงนี้เดี๋ยววันนี้คุณก้องจะได้เจอกันครับในส่วนของตรงนี้ครับผม
อ่า ครับ ครับ อ๋อ เป็นอาหารโมร็อกโกเป็นบาร์บีคิวปาร์ตี้
ใช่ครับ ครับผม
ครับ พื้นหลังเป็นคาซาบลังกา
background ใช่ครับ background เป็นคาซาบลังกาไม่
เบื้องหน้าเป็นทะเลปราณบุรี
ครับไม่ต้องไปถึงโมร็อกโกครับผมมาที่นี่ก็ได้ทุกอย่างเหมือนไปโมร็อกโกครับ
เชฟพิทักษ์สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับคุณก้อง
โอ้โห
ครับ
และนี่คือบาร์บีคิวดินเนอร์ปาร์ตี้ในแบบของคาซาบลังกา
ที่นี่มันเป็นเหมือนว่าเรายก อ่าเมืองหลวงของโมร็อกโกมาไว้ที่นี่ครับ
ครับผม
ด้านหลังจะเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงาม
ครับ
ด้านหน้าจะเป็นทะเลที่ว่าสดใสที่สุดในในกลุ่มนี้ครับ
เออ โอ้โห และทำกันแบบว่าริมทะเลข้างหลังเป็นแบบว่าอาคารสีชมพูสวยสดใส
ครับ
ครับ
ก็ของเราจะเป็นเน้นซีฟู้ดจากที่นี่นะครับไม่ไม่มีมีไม่มีของ
ครับผม
import เข้ามา แล้วก็ทะเลก็คือเป็นพวกซีฟู้ดก็จับได้จากที่นี่เป็นของประมงพื้นบ้านครับผม
ครับผม ครับผม ก็เป็นของปราณบุรีแท้ๆเลย
ของปราณบุรีแท้ๆครับผม ครับ
เชฟพิทักษ์ครับช่วยแนะนำอาหารโมร็อกเคนหน่อยสิครับ
อ๋อวันนี้ signature dish ของเรานะครับ เป็นอาหารทานเล่นครับ
ครับ ทานเล่น
อ่าทานเล่นครับ ทานขำๆชิลๆบรรยากาศทะเลครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับผม
ขอแนะนำเป็น chicken shawarma ครับ
Chicken
chicken shawarma ครับ
ชาวาม่าเป็นไก่ชาวาม่าชาวาม่าคือ
ครับ ชาวาม่าก็คือเป็นเครื่องอ่าเป็นเครื่องเทศอย่างหนึ่งครับ
ครับผม
ที่ใช้ในการหมักหมักไก่ให้ให้ชาวาม่าเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อไก่
ครับผม
ซึมเข้าไปเสร็จแล้วเราก็มากินกับเครื่องเคียงของอ่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นหอมเป็นพริก เป็นอ่าซอส
ครับผม และไอ้นี่เกี่ยวไหมครับ มันอารมณ์คล้ายๆเคบับ
ใช่ครับใกล้เคียงครับ
ครับ
แต่ว่าเราใช้แผ่นอ่าตอร์ติล่าห่อ
ครับผม
แล้วมันจะมีความกรอบแล้วก็นุ่มในตัวของมันเองครับผม
อ๋อ ครับ อันนี้คืออาหารโมร็อกเคน
มอร็อกกันครับ
แท้ๆ
แท้ๆครับ
อร่อยไหมแบบนี้
ขอรับรองเลยครับว่าที่สุดแล้วครับ
ครับ ขอขึ้นมาอีกนิดนึงทานอะไรกันต่อดี
ครับผม อ่าก็แนะนำเลยแล้วกันครับ เป็นอาหารจานหลักของเป็น signature dish ที่ว่าเป็น
ครับผม
main course ก็ว่าได้ครับ
ครับผม
ตัวนี้จะเป็น chicken tagine ครับผม
Chicken tagine
tagine ก็คือเป็นภาชนะดินเผา
อือฮึ
ที่ว่าเวลาทำก็คือทำในภาชนะนี้เลยครับ ตั้งไฟแล้วก็ปรุงในนี้เสร็จครับ แล้วก็ตุ๋นในนี้ตุ๋นช้าๆครับเขาเรียก slow cook
Slow cook
slow cook เปิดฝาปุ๊บมันจะได้กลิ่นหอมของเครื่องเทศอ่อนๆของสไตล์โมร็อกโก
อ๋อ ครับอือฮึ
แล้วก็เป็นตบท้ายด้วยของหวานพื้นบ้านครับ
อือฮึ
อ่าอย่างตัวนี้ขอแนะนำเป็นของหวานไทยที่คิดขึ้นมาใหม่ครับ
ครับ
เป็นอ่า coconut cake ครับ
อ๋อ
เป็นเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ เมื่อวานนี้เองครับ
ครับ เอาแบบว่าขนมถ้าขนมเป็นแบบว่าถ้าเป็นของหวานของโมร็อกเคนล่ะครับ
ขนม ของโมร็อกโกก็จะแนะนำเป็นอ่าตัวมูอาราเบียครับ
มัวอาระเบีย
มูอารามูอาราเบีย เป็นขนมพุดดิ้งกลิ่นกุหลาบ
ครับ
เป็นครับใช่ครับ
อันนี้เหรอครับ พุดดิ้งกลิ่นกุหลาบ
ครับ แต่เรามาตกแต่งให้มันมีความสวยงามนิดนึง
ครับ ดูคล้ายๆพานาคอตต้า
คล้ายๆครับ
ครับ อ๋อ เป็น base เป็นครีมชีส
เป็นครับเป็นพุดดิ้งครับ
อืม
เป็นทำจากแป้งข้าวเหนียว
ครับ
ครับ
อันนี้ยกซดเลยเหรอครับ
ครับ <laughs> เป็นช็อตได้
<laughs> อ๋อ เป็นช็อตเป็นช็อต เชฟพิทักษ์ช่วยแนะนำที่เป็นบอกว่า signature ของอาหารโมร็อกโกที่บอกว่าควรจะต้องสั่งควรจะต้องทานและเชฟก็จะทำให้ทานด้วย
ถ้ามาที่นี่นะครับ ทุกคนจะต้องสั่งก็คือ chicken tagine ครับ
Chicken Tagine
คือคือไก่หมัก ในเครื่องเทศ
ครับผม
แล้วตุ๋น อ่าช้าๆด้วยภาชนะทาจิน
Tagine
ที่นำเข้ามาจากโมร็อกโก
มาจากโมร็อกโกแท้ๆ
ครับ
ครับไอ้ไอ้ Tagine ที่ว่าเนี่ยเวลาเราอบมันจะเป็นยังไงล่ะครับ
ก็เขาเรียกว่าถ้าฝรั่งเขาเรียกว่า slow cook
ครับ
ก็คือเราจะผัดเครื่องเทศ
อะฮะ
ผัดหอมผัดเครื่องเทศอยู่ในภาชนะที่ตั้งบนเตานะครับ
ครับ
ผัด ช้าๆให้มันแบบสุกช้าๆเหมือนกับ นั่นแหละครับแล้วก็ให้เนื้อเครื่องเทศมันซึมเข้าไปในตัวไก่
อะฮะ
ซึมเข้าไปในเนื้อไก่แล้วก็
ครับ
เราก็มา on top ด้วยอ่าผักชีซอยแล้วก็มะกอกแล้วก็ผิวมะนาวที่หมักอะครับมะนาวดอง
ครับ ครับ
มะนาวดองสไตล์โมร็อกโกนะครับ
อะฮะ
ให้มันกลิ่นหอมกลิ่นอ่ากลิ่นอายของอ่าเครื่องเทศ herb ของมันอ่อนๆแล้วก็มีกลิ่นมะนาวผิวมะนาว
Herbs ของมัน อือฮึ ครับ โอ
ละมุน
้ ครับ
เวลาตัดเนื้อไก่เข้าไปมันจะ
ชุ่มอยู่ข้างใน
ชุ่มอยู่ข้างในแล้ว
ครับอีกสักเมนูสองเมนูสิครับเชฟ
อ่าอีกเมนูหนึ่งจะแนะนำเป็นคาบับนะครับ
เคบับ
เป็นคาบับเป็น เราจะมีที่เราขายที่นี่ก็จะมีคาบับ lamb
ครับ
อ่าแล้วก็มีไก่แล้วก็ปลา
อืม อืม
สามอย่างครับเสิร์ฟพร้อมกับ pita bread ร้อนๆนะครับ
ครับผม
อ่าย่างให้หอมแล้วก็ไปอบในเตาถ่าน แล้วก็เอามาแขวน
ครับ
แขวนบนราวที่ว่าเขาดีไซน์มาเพื่อขายตัวนี้โดยเฉพาะครับเป็นดีไซน์พิเศษครับครับผม
ครับผม ผมชอบดูเวลาทานมากเลยมันจะเห็นแบบว่าเป็นเหมือนตัวตัวไก่ตัวเนื้อเนี่ยมันเป็นดูชุ่มฉ่ำอยู่บนแบบว่าที่มันหมุนๆมีแบบว่าความละมุนมีความหอมออกมา
อ๋อ ใช่ครับ
ครับ
อันนั้นเป็นเสน่ห์ของอาหารสไตล์อ่าอาหรับนะครับ
ครับผมพี่ว่าหาดปราณบุรีเนี่ยเสน่ห์ของเขาคือ
คือที่นี่นะครับเป็นเป็นทะเลที่ยังยังค่อนข้างบริสุทธิ์อยู่
อือฮึ
แล้วก็อาหารที่เนี่ยบอกได้เลยว่าสดสดจริงๆแล้วก็ที่นี่อาหารปลอดสารพิษแน่นอนครับ เราใช้เป็นผักพื้นบ้านอาหารเป็นของท้องถิ่นที่นี่หมดเลยครับก็ถ้าใครอยากมาก็เชิญนะครับปราณบุรียังบริสุทธิ์อยู่ครับ
ครับ จากดินแดนบนพื้นที่แอฟริกา ผสานความงามของวัฒนธรรมฝั่งยุโรป รวมกันเข้ากับสีสันของสถาปัตยกรรม และน้ำพุอันเป็นสัญลักษณ์ของชาวอาหรับ ทั้งหมดนี้ถูกถ่ายทอดผ่านประสบการณ์ที่มาพร้อมกับมิตรภาพและการบริการอย่างไทย และ Seven Heaven เชื่อว่าทุกสิ่งของที่แห่งนี้มีความปราณีตและเข้ากันได้ดีอย่างลงตัว เป็นโมร็อกโก moment จากดินแดนที่ห่างไกลไปสุดขอบทวีปแอฟริกาเหนือ มาสู่ชายหาดปราณบุรี กับ villa maroc ปราณบุรี ประเทศไทยครับ